ครับสำหรับพฤติกรรมของสัตว์นะครับเราสามารถแบ่งนะครับให้เป็นสองประเภทนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราเรียกว่าพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับมีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับถูกถ่ายทอดผ่านทางยีนนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับเราเรียกว่า innate behavior นะครับ กับแบบที่สองก็คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้หมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มาเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์การลองผิดลองถูกนะครับ หลังจากเกิดมาแล้วค่อยเกิดพฤติกรรมนะครับแต่ว่าอีกพฤติกรรมหนึ่งคือจะเป็นพฤติกรรมที่ ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ก็คือเป็นมีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ อย่างแรกเลย นะครับอะไรบ้างที่เป็นพฤติกรรมที่มีตั้งแต่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราคงได้ยินเรื่องของพฤติกรรมที่ พฤติกรรมที่ เด็กนะครับร้องออกมาใช่ไหมครับเด็กร้องออกมาตั้งแต่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาใช่ไหมฮะแล้วก็เด็กก็จะร้องออกมาตั้งแต่แรกเลยนะครับร้องมาตั้งแต่แรกซึ่งการร้องของเด็กเนี่ยไม่มีใครไปสอนเด็กว่าต้องร้องใช่ไหมครับแต่ว่าเด็กนั้นจะอ พอคลอดมาปุ๊บก็จะมีกลไกที่ทำให้เด็กต้อง ต้องร้องออกมานะครับต้องร้องออกมาและส่งเสียงดังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องสอนนะครับและแต่พฤติกรรมเกิดแต่ก็สามารถเกิดพฤติกรรมได้นะครับอ่ะหรือไม่กระทั่งการดูดนมของทารกใช่ไหมครับอย่างเช่นเราเอาอะไรเข้าเข้าปากเด็กทารกอย่างเช่น ขวดนมอะไรเงี้ยนะครับเด็กก็จะ ดูดนะครับจะมีการเกิดปฏิกิริยาคือเกิดเกิดพฤติกรรมคือเด็กก็จะดูดสิ่งที่เราเอาเข้าไปในปากเด็กใช่ไหมฮะอ่า ซึ่งสิ่งเหล่าการดูดไม่จำเป็นต้องมีการสอนเด็กมาก่อนนะครับจะไม่มีการต้อง ต้องไปสอนเด็กว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเด็ก มีสามารถแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นได้เองเลยนะครับ พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็นนะครับ orientation นะครับ orientation กับ reflex ต่อเนื่องนะครับ orientation กับ reflex ต่อเนื่อง มาดู orientation นะครับ orientation เป็นพฤติกรรมที่สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อปัจจัยทางกายภาพนะครับ ทำให้เกิดการวางตัวอย่างเหมาะสมกับการดำรงชีวิตนะครับเขาบอกว่าพบในสัตว์ได้ พวกโปรโตซัวนะครับแล้วก็สัตว์บางชนิดนะครับอย่างเช่นการว่ายน้ำของปลานะครับ ที่หันหลังนะครับที่หันหลังตั้งฉากกับแสงอาทิตย์นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ หรือการตอบสนองต่ออุณหภูมิของกิ้งก่านะครับที่อยู่ในเขตหนาวก็ตามทีนะครับ อ่าหรือการวางตัวทำมุมนะครับในแนวตั้งฉากกับแสงอาทิตย์นะครับเพื่อให้ตัวนี้ได้รับความร้อนอย่างเพียงพอนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ สิ่งมีชีวิตไม่ไม่มีการเรียนไม่มีการสอนนะครับไม่มีการเรียนรู้เองนะครับแต่ว่ามันมันเกิดขึ้นมาถ่ายทอดผ่านทางยีนเพื่อความอยู่รอดนะครับของสิ่งมีชีวิต อ่ะทีนี้ orientation สามารถในพาราเมเซียมนะครับเนี่ยอย่างเช่นการศึกษาในพาราเมเซียมจะแบ่งการการเคลื่อนที่ของพาราเมเซียม ได้เป็นสองแบบนะครับ อ่า แบบแรกเรียกว่า kinesis นะครับ kinesis เป็น รูปแบบหนึ่งของ orientation นะครับ kinesis เป็นรูปแบบหนึ่งของ orientation ซึ่งพฤติกรรมนี้ มักจะเกิดขึ้นใน สิ่งมีชีวิตที่มีระบบประสาทเจริญได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือลักษณะของ kinesis คือการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตนั้นจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสิ่งเร้าเลยนะครับไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสิ่งเร้าเลยนะครับ อ่ะกับแบบที่สองนะครับแบบที่สองก็คือเอ่อคือแบบ taxis นะครับ อ่ะก็คือการ การพฤติกรรมแบบ taxis นะครับจะเป็นพฤติกรรมที่ มีการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่ตอบสนองไปตามทิศทางของสิ่งเร้านะครับสัมพันธ์กับสิ่งเร้า นะครับ อ่าแต่ว่า kinesis คือ ไม่สัมพันธ์นะครับ ไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้า นะครับ ตัวอย่างของ kinesis นะครับก็คือการเคลื่อนที่ของอ่า พาราเมเซียมนะครับพาราเมเซียมซึ่งจะมีการเคลื่อนที่ตามทิศทางไม่แน่นอนนะครับตามทิศทางไม่แน่นอน นะครับ อ่ะลองดูรูปภาพในที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อ่ะ จะเห็นว่า สมมติว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ จากบริเวณที่หนึ่งไปบริเวณที่สองพออุณหภูมิสูงปุ๊บอ่ะพาราเมเซียมก็จะหนีบริเวณที่อุณหภูมิสูงไปบริเวณที่สาม นะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่มาบริเวณที่สี่แต่ก็กลับขึ้นมาอีกบริเวณที่ห้านะครับซึ่งมีอุณหภูมิสูงแล้วจะหนีมาบริเวณที่หก นะครับ อ่าแล้วก็เคลื่อนที่ไปบริเวณที่เจ็ดแล้วแปดนะครับมันก็หนีบริเวณที่เก้าแบบนี้นะครับเพื่อไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับแทนที่จะเคลื่อนที่จาก บริเวณที่อุณหภูมิสูงมายัง มาบริเวณที่อุณหภูมิต่ำเลยแต่ว่ามันจะเคลื่อนที่แบบ ไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าก็คืออุณหภูมิสูงนะครับ เคลื่อนที่ลงนี้แล้วก็ยังขึ้นไปอีกนะครับแบบนี้ หนีแล้วก็ยังขึ้นไปอีกแบบนี้อันนี้คือเป็นลักษณะ การเคลื่อนที่ของ พาราเมเซียมซึ่งเราเรียกว่าไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าหรือการเคลื่อนที่แบบ kinesis นั่นเองนะครับ หรือพฤติกรรมแบบนี้พบในพวกพวกแมลงสาบนะครับที่ มันจะเคลื่อน เวลาอยู่ในที่โล่งนะครับพวกแมลงสาบจะเคลื่อนที่ ไวมากนะครับแต่พอมันวิ่งไปชนกับ ของแข็งนะครับมันก็จะหยุดอยู่กับที่ นะครับหยุดอยู่กับที่อ่า ส่วนการเคลื่อนที่แบบ taxis คือสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับอย่างเช่น การเคลื่อนที่ของการตอบสนองของผีเสื้อกลางคืนเข้าหาแสงไฟนะครับจะทำ จะทำมุม แปดสิบ องศาเสมอจนกระทั่งมันบินเข้าใกล้เปลวเทียนจนกระทั่งจนถูกไหม้ในที่สุดนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมแบบ taxis นะครับ จะมีแบบแผนพฤติกรรมที่แน่นอนแล้วก็สัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับ อ่ะ กับต่อมานะครับยังคงอยู่ในพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับอ่ะ เราเรียกว่าพฤติกรรม reflex นะครับพฤติกรรม reflex อ่าเราเคยพูดถึง reflex ไปแล้วนะครับ reflex เป็นกลไกการตอบสนองที่มีมาแต่ธรรมชาตินะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เลยนะครับเป็นกลไกที่เกิดจากการตอบสนองของร่างกายเองอย่างเช่นพอเราถูกพอเราเหยียบตะปูหรือเกิดมีดบาดนะครับมือของเราก็จะกระตุกออกทันทีใช่ไหมครับอ่าหรือยกเท้าหนีใช่ไหมครับ อ่าหรือแม้กระทั่งอ่า อ่า สุนัขนะครับ วิ่งไปชนวิ่งไปชนกับสิ่งของที่เป็นสิ่งของร้อนๆนะครับที่มีอุณหภูมิสูงมันก็จะ กระโดดออกมานะครับมันจะกระโดดออกมา อ่าซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการเรียนรู้มาก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องการเรียนรู้มาก่อนแล้วเราเรียนเราเรียนเราเรียนไปแล้วในเรื่องของระบบประสาทนะครับ ในวงจรรีเฟล็กก็คือมันมีการ กระตุ้นผ่านอวัยวะรับสัมผัสเสร็จแล้วก็ มันก็ ไปกระตุ้นให้มีการแสดงพฤติกรรมเกิดขึ้นโดยไม่ผ่านสมองนะครับอันนี้คือปฏิกิริยารีเฟล็กนะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงใน ในร่างกายนะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย สำหรับรีเฟล็กต่อเนื่องนะครับเป็น เป็นพฤติกรรมที่เราเรียกว่าพฤติกรรม ที่ คล้ายๆกับ เด็กที่กำลังดูดนมอยู่นะครับเด็กอ่อนที่กำลังดูดนมอยู่เริ่มมาจากเริ่มมาจากการกระตุ้นก็คือเด็กรู้สึกหิวใช่ไหมครับความหิวนั้นถือว่าเป็นสิ่งเร้ามากระตุ้นให้เด็กรู้สึกอยากอยากได้อยากอยากหาอะไรเข้าปากนะครับอยากหาอาหารใช่ไหมฮะทีนี้พออะไรสัมผัสกับปากอย่างเช่นปากได้สัมผัสกับหัวนมของมารดานะครับก็จะกระตุ้นให้ให้เด็กนะครับ ดูดนมนะครับอ่าแล้วก็แล้วการดูดนมเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดการกลืนนมลงไปในคอนะครับซึ่งการกลืนเนี่ยฮะจะเป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์หรือต่อเนื่องจากการดูดนะครับอ่าแต่พอเด็กยังไม่อิ่มนะครับพอเด็กยังไม่อิ่มเด็กรู้สึกว่า ท้องยังไม่อิ่มก็จะดูดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กรู้สึกอิ่มก็จะหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ นะครับ อาจจะเห็นว่าการดูดนมของเด็กนะครับประกอบไปด้วยพฤติกรรมย่อยๆลงไปอีกแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องกันนะครับต่อเนื่องกัน อ่าก็คือหมายความว่าระบบระบบหนึ่งกระตุ้นระบบหนึ่งและอีกระบบหนึ่งก็จะไปกระตุ้นอีกระบบหนึ่งต่อเนื่องกันไปนะครับอย่างเช่นพอหิว แล้วปากสัมผัสกับหัวนมหัวนมเอ่อแล้วก็เกิดการหลั่งนะครับก็เกิดการกลืนขึ้นมานะครับการกลืนก็ถือว่าเป็นวงวงจรรีเฟล็กอีกอันหนึ่งนะครับพอกลืนลงไปปุ๊บอาจจะพอเด็กไม่รู้สึกอิ่มเด็กก็จะดูดไปเรื่อยๆแต่พออิ่มแล้ววงจรรีเฟล็กก็จะหยุดนะครับหยุดอ่าอันนี้คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหรือพฤติกรรมการสร้างรังของนกก็เช่นเดียวกันนะครับประกอบไปด้วยหลายพฤติกรรมย่อยนะครับอย่างเช่นการบินออกไปหา วัสดุนะครับมาสร้างรังนะครับแล้วก็จิกขึ้นมาแล้วตรวจสอบว่าเป็นวัสดุที่ต้องการหรือเปล่านะครับทำอย่างอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้รังที่สมบูรณ์นะครับถึงจะหยุดนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าไม่ถ้ายังรังยังไม่เสร็จนะครับก็จะยังไม่หยุดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของรีเฟล็กต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมามาดูหัวข้อพฤติกรรมอะไรบ้างที่เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะครับเรามีพฤติกรรมเราเรียกว่าพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดและก็พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะครับ อ่า พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ของสัตว์จะต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ ก็เหมือนจะต้องมีการเรียนรู้อาศัยประสบการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ นำประสบการณ์เหล่านั้นมา มาปรับตัวเพื่อให้เข้าเพื่อให้สามารถอยู่รอดต่อไปได้นะครับ อ่า พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ก็มีหลายแบบมากนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราเรียกว่าพฤติกรรม habituation นะครับ habituation นะครับอย่างเช่น เราลองเอา หอยทากนะครับ มาไต่บน หอยทากมาไต่บนแผ่นกระจกนะครับ อพอเราหยุดพอเราเคาะนะครับพอเราเคาะ เคาะ ที่กระจกแล้วนะครับพอเคาะที่กระจก แล้ว พบว่าหอยทากจะหยุดเดินเลยนะครับแล้วก็หลบเข้าไปซ่อนในเปลือกนะครับต่อมาก็จะ โผล่มาใหม่แล้วก็จะเคลื่อนที่ออกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเคาะอีกปุ๊บ มันก็จะ อะไรครับมันก็จะหลบเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเคาะบ่อยๆขึ้น พบว่าระยะเวลาที่ หอยทากหลบเข้าไปเนี่ยจะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งในที่สุดเราเคาะแต่ว่ามันไม่รับอันตรายใดๆนะครับมันก็จะไต่ไปเรื่อยโดยไม่สนใจเสียงเคาะอีกต่อไปนะครับอ่านี่คือเรียกว่า habituation หรือตัวอย่างของนกที่มาเกาะบนเสาไฟนะครับตอนแรกได้ยินเสียงปืนมันอาจจะหนีไปเรื่อยนะครับหนีหนีไปเรื่อยครั้งที่สองอ่ามันก็จะหนีไปเรื่อยนะครับหนีไปเรื่อยพอมันได้ยินเสียงนะครับ จนกระทั่งมันเกิดความเคยชินนะครับมันเกิดความเคยชินก็คือ ถึงแม้ว่ามีเสียงปืนออกมาแต่ว่ามันไม่ได้รับอันตรายใดๆมันก็จะไม่เกิดมันก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งนั้นมันคงไม่ทำอันตรายแก่ตัวของมันหรอกนะครับมันจึง เรียนรู้นะครับ อ่ามันจะเรียนรู้แล้วก็ลด การตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับแม้ว่าจะมีการกระตุ้นอยู่นั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างของ habituation นะครับ สองนะครับก็คือพฤติกรรม imprinting นะครับ เราเรียกพฤติกรรมการฝังใจนะครับการฝังใจอย่างเช่นการที่เป็ดหรือไก่นะฮะ ฟักออกจากไข่ออกมานะครับสิ่งแรกที่มันจะ สังเกตสิ่งแรกที่มันจะเดินตามนะครับ สิ่งแรกที่มันมองเห็นมันก็จะเดินตามนะครับอย่างเช่น มีนักทดลองนะครับก็คือคอนราดลอเรนซ์นะครับเขาสังเกตว่านะครับลูกห่านจะเดินตามแม่ไก่ทันทีนะครับ ลูกห่านจะเดินตามแม่ทันทีนะครับที่ ฟักออกจากไข่นะครับแต่ว่าพอตนเองเอาไข่นี่มาฟักในห้องปฏิบัติการนะครับ สิ่งที่ลูกลูกห่านเห็นหลังจากฟักออกมาครั้งแรกก็คือตัวเขาเองนะครับแล้วก็ลูกลูกห่านจะเดินตามเขาไปทุกที่เลยนะครับซึ่งจะเกิดพฤติกรรมแบบนี้ ในระยะเวลาสามสิบหกชั่วโมงนะครับ เราเรียกพฤติกรรมนี้ว่าพฤติกรรมฝังใจนะครับ ต่อไปเป็นพฤติกรรม ต่อมาพฤติกรรมที่สามคือเราเรียกว่าพฤติกรรมลองผิดลองถูกนะครับอ่าลองผิดลองถูกนะครับจนกระทั่งเรียนรู้ว่าอ่า จนกระทั่งประสบความสำเร็จในการลองผิดลองถูกนะครับอย่างเช่นอลองดู ตัวอย่างนะครับก็คือ ไส้เดือนดินนะครับลองเอาไส้เดือนดินมามามาให้มันเดินนะครับลองเอาไส้เดือนดินให้มันมาเดิน นะครับในกล่องกล่องหนึ่ง นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นบริเวณที่มืดแล้วก็ชื้น นะครับ อ่าส่วนที่โปร่งนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่โปร่งแล้วก็มีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับถ้ามันมามาชนขอบนี้มันก็จะโดนกระแสไฟฟ้าอ่อนช็อตนั่นเอง นะครับ อ่า นะครับก็คือพฤติกรรมของไส้เดือนดินนะครับจะอ่า จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง อ่ามันมา เจอกับไฟฟ้าอ่อนมันก็จะเปลี่ยนไปทิศทางใหม่นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยถ้ามันมาเจอไฟฟ้าอ่อนๆดีมันก็จะเปลี่ยนไปทิศทางใหม่ไปเรื่อยๆนะครับอ่า จนกระทั่งมันจะเคลื่อนที่ไป ที่ชื้นแล้วก็ที่มืดได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่า อันนี้คือพฤติกรรมการลองผิดลองถูกของ ไส้เดือนดินนะครับก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะมีใน ในสัตว์ที่มีระบบประสาทที่ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะครับจะลองผิดจะลองถูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ถึงจุดหมายที่สำเร็จนะครับ อ่าทีนี้มาดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับเราเรียกว่าการวางเงื่อนไขหรือว่าการมีเงื่อนไขนะครับก็คือ conditioning นั่นเองนะครับ มีการศึกษานะครับโดย พาฟลอฟนะครับพาฟลอฟเขาใช้สุนัขนะครับเขาเป็นเขาใช้สุนัขในการทดลองนะครับก็คือการสั่นกระดิ่งกับสุนัขนั่นเอง นะครับโดยในขั้นแรกนะครับปกติแล้วสุนัขเวลาเห็นอาหารแล้วสุนัขจะน้ำลายไหลเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ต่อมาเรื่อยๆนะครับเราใช้วิธีการให้สุนัขเห็นอาหารแล้วก็มีการสั่นกระดิ่งทุกครั้ง นะครับ อ่าเห็นอาหารนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับหรือไม่ ให้สุด สั่นกระดิ่งทุกครั้งนะครับสั่นกระดิ่งทุกครั้งแล้วก็ทุกสั่นกระดิ่งนั้นก็จะเอาอาหารมา ให้กับสุนัข นะครับสุนัขก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าถ้ามีกระดิ่งก็จะมีอาหารใช่ไหมครับน้ำลายก็ไหล นะครับ ต่อมานะครับเรา ลอง สั่นกระดิ่งอย่างเดียว นะครับไปเรื่อยนะครับสั่นกระดิ่งอย่างเดียวปรากฏว่าอยู่น้ำลายของสุนัขก็ไหลออกมาทั้งๆที่ยังไม่มีอาหารปรากฏออกมานะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เป็นการวางเงื่อนไขให้กับสุนัขนะครับ ดูรูปภาพในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับคือก่อนเรียนรู้นะครับ อาหารพอมีอาหารสุนัขก็น้ำลายไหลใช่ไหมครับ แต่ในระหว่างเรียนรู้นะครับเรามีการเข้าเงื่อนไขนะครับลองวางเงื่อนไข เสิร์ฟอาหาร ให้สุนัขพร้อมกับมีเสียงกระดิ่งสุนัขก็น้ำลายไหลใช่ไหมครับทีนี้สุนัขเริ่มเกิดความเชื่อมโยงในสมองนะครับว่า มีเสียงกระดิ่งทุกครั้งก็จะมีอาหารทุกครั้ง แต่พอหลังเรียนรู้ปุ๊บนะครับเราลองสั่นกระดิ่งอย่างเดียวนะครับสั่นกระดิ่งอย่างเดียวสุนัขน้ำลายไหลเพราะว่า เสียงกระดิ่งเนี่ย สุนัขได้เชื่อมโยงเสียงกระดิ่งเข้ากับอาหารแล้วนะครับพอเชื่อมโยงกระดิ่งกับอาหารแล้วมันจึงอ พอพอได้ยินเสียงกระดิ่งปุ๊บมันจึงมันจึงนึกว่าจะมีอาหารมาน้ำลายก็ไหลเป็นปกติ นะครับ อันนี้คือหลังวางเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นพฤติกรรมนะครับ เราเรียกว่าพฤติกรรมการเรียนรู้แบบการใช้เหตุผลหรือว่า reasoning นะครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมขั้นสูงนะครับอของสัตว์ที่มีระบบประสาทที่เจริญเติบโตได้ดีแล้วนะครับอย่างเช่น สุนัขไก่ลิงลิงชิมแปนซีนะครับ เขาลองเอาสัตว์เหล่านี้นะครับชิมแปนซีสุนัขไก่เนี่ยเอามาศึกษานะครับผลปรากฏว่าชิมแปนซีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ แสดงความสามารถในการใช้ทักษะ reasoning หรือว่าการใช้เหตุผลนะครับวิธีการ reasoning ก็คือการหยิบเอาประสบการณ์สองอย่างนะครับสองอย่างที่มา มารวมกันแล้วก็ต่อยอดขึ้นไป เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับเพื่อเอามาใช้ในการแก้ปัญหานะครับ อย่างเช่น ในรูปภาพในหน้าในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ อ่ามีการเอากล่องนะครับมาวางแต่ว่ายังไม่ยังไม่ต่อให้นะครับแล้วก็ผูกกล้วยเอาไว้นะครับ ลิงได้เกิดการเรียนรู้ว่าถ้าสมมติว่า ความสูงนะครับความถ้ามีความสูงเพียงพอนะครับลิงก็จะสามารถดึงกล้วยออกมาได้นะครับดังนั้นลิงจึงเอา แท่นลังนะครับ ลังไม้นะครับมาซ้อนกันเพื่อให้ตัวเองมีความสูงเพียงพอจึงจะสามารถหยิบกับ กล้วยที่อยู่สูงได้นั่นเอง อ่า หรือไม่การแก้ปัญหาของลิงชิมแปนซีโดยการ หยิบนะครับหยิบ แอปเปิลนะครับที่อยู่นอกกรงนะครับทั้งที่มือตัวเองไม่สามารถยื่นออกไปได้แต่ใช้ไม้ตัวเองจะใช้ไม้นะครับไปจิ้มแอปเปิลที่อยู่ด้านนอกนะครับ พฤติกรรมแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อ จะพบพบในสัตว์ที่มีสมองส่วนเซรีบรัมนะครับเจริญดีมากนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเพราะว่าความสามารถในการใช้เหตุผลนะครับมันจะมีผลเชื่อมโยงกับความสามารถในการเรียนรู้และก็จดจำซึ่ง สิ่งมีชีวิตที่มีเซรีบรัมเจริญดีหรือสมองส่วนหน้าเจริญดีนะครับจะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาในการจดจำในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ในการใช้เหตุผลนั่นเอง นะครับ